อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิประกาศปิดน้ำตกจ๊อกกระดิ่นปิดชั่วคราวเพื่อความปลอดภัยนักท่องเที่ยวหลังฝนถล่มหนักขณะที่อบต.ปิล็อกผู้นำชุมชนเร่งนำรถแบ็คโฮมาเปิดทางเข้าบ้านอีต่องหลังเกิดดินสไลด์ วันที่ 29 กรกฎาคม 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากการที่มีฝนตกลงมาติดต่อกันเป็นเวลาหลายวันในพื้นที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีโดยปริมาณน้ำในลำห้วยต่างๆเพิ่มระดับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนายยุทธพงษ์ดำศรีสุขหัวหน้าอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิอำเภอทองผาภูมิกาญจนบุรีจึงขอประกาศปิดน้ำตกจ๊อกกระดิ่นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมเป็นการชั่วคราวเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเนื่องจากน้ำในปริมาณน้ำตกมีกระแสน้ำเชี่ยวกรากและมีสีน้ำตาลขุ่นหัวหน้าอุทยานกล่าวเพิ่มเติมว่าตลอดคืนที่ผ่านมามีฝนตกลงมาอย่างหนักและต่อเนื่องทำให้ปริมาณน้ำที่มีที่น้ำตกจ๊อกกระดิ่นเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและรุนแรงกระแสน้ำที่ไหลผ่านชั้นหินและดินบนภูเขาทำให้กลายเป็นสีน้ำตาลขุ่นซึ่งเป็นอันตรายและไม่เหมาะสำหรับการท่องเที่ยวหรือลงเล่นน้ำอย่างยิ่งดังนั้นเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิจึงได้ประชาสัมพันธ์ผ่านเพจ Facebook ของอุทยานเพื่อประกาศปิดแหล่งท่องเที่ยวน้ำตกจ๊อกกระดิ่นเป็นการชั่วคราวจนกว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่สภาวะปกติเนื่องจากปริมาณน้ำที่มากและมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องประกอบกับสีน้ำที่เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเข้มซึ่งบ่งบอกถึงกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากและฝนที่ยังคงตกในพื้นที่หากฝนหยุดตกและสถานการณ์คลี่คลายลงจะมีการประกาศเปิดให้บริการอีกครั้งฝนที่ตกลงมาอย่างหนักติดต่อกันตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมายังส่งผลให้เกิดดินจากเนินเขาสองข้างทางสไลด์ลงมาปิดเส้นทางขึ้นบ้านอีต่องหมู่ที่ 1 ตำบลปีล็อกอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีในช่วงเช้าที่ผ่านมาซึ่งในเวลาต่อมานายปรีชาจิระวงศ์สุธารมนายกอบต.ปีล็อกพร้อมด้วยผู้นำชุมชนได้นำรถแบ็คโฮและชาวบ้านช่วยกันตักดินที่สไลด์ลงมาออกจากถนนพร้อมทั้งตัดต้นไม้และกิ่งไม้ที่สไลด์ลงมากับดินเพื่อเปิดทางให้สามารถกลับมาใช้เดินทางได้เบื้องต้นมีรายงานว่ารถจักรยานยนต์สามารถเดินทางได้ขณะที่รถยนต์ยังไม่ใช้เส้นทางได้เนื่องจากดินที่สไลด์ลงมาปิดมีจำนวนมากต้องรอรถแบ็คโฮของแขวงการทางทองผาภูมิเข้ามาดำเนินการซึ่งคาดว่าจะสามารถนำดินที่สไลด์ ปิดเส้นทางออกไปได้และสามารถเปิดให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวใช้เส้นทางได้ในช่วงเย็นวันนี้